สวัสดีครับ ผมนาย TechHangout นะครับ ข้างหลังผมคือ AUDI E-TRON SPORTBACK รถยนต์ไฟฟ้า SUV คันแรงของทาง AUDI เดี๋ยววันนี้เราจะขับไปเขาใหญ่กันดูว่าต้องชาร์จกี่ครั้ง และก็ไปถึงที่นู่นจะใช้พลังงานเท่าไหร่กันแน่นอนว่า AUDI E-TRON SPORTBACK คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ประสิทธิภาพดีมากๆนะครับ แต่ก็ขึ้นชื่อว่ามันค่อนข้างกินไฟพอสมควร ซึ่งตอนนี้เราก็ชาร์จเต็มประมาณ 95% วิ่งได้ 320 กิโลเมตรนะครับในหน้าปัดตัวนี้ ซึ่งเราจะลองขับไปเขาใหญ่เพราะว่าที่เขาใหญ่มันมีที่ชาร์จของ Elexa ซึ่งจ่ายไฟสูงถึง 125 กิโลวัตต์เลย เดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าขับจากที่นี่ไปถึงที่นู่นแบตจะเหลือเท่าไหร่ แล้วก็วิ่งได้อีกเท่าไหร่ รวมถึงในเรื่องของการขับขี่พลังงานต่างๆ มันจะกินไฟไหม เดี๋ยวเราไปกันเลย เราก็อยู่บนรถ AUDI E-TRON SPORTBACK นะครับผม แน่นอนว่ามันเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่ทาง AUDI เองก็นำเข้าเป็นเจ้าแรกๆด้วยนะ แต่แน่นอนว่าเนื่องจากมันนำเข้าเยอรมันแบบทั้งคัน ทำให้ราคาตอนนี้มันอยู่ที่ 5.499 ล้านบาท แพงกว่าปีที่แล้วพอสมควรเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของราคา ส่วนเรื่องของสเปคแน่นอนว่าก็ยังคงทำได้แรงสะใจเช่นเดิม ใช้มอเตอร์ 2 ตัวนะครับล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังแยกกัน ล้อหลังจะมากกว่า แน่นอนว่าสำหรับแรงม้าก็จะมีในโหมดธรรมดาจะเป็น 360 แล้วก็ในส่วนของ Boost Mode จะแรงขึ้นจะเป็น 408 แรงม้า ส่วนเรื่องของแรงบิดเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับผมก็จะเป็น 561 นิวตันเมตรเลยนะครับ ส่วน Boost Mode ก็จะมากถึง 664 เลย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าที่แรงมากๆนะฮะ แต่แน่นอนว่าความแรงก็ต้องแลกมาด้วยการกินไฟที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งคันนี้สามารถวิ่งได้ 460 ประมาณ 460 กิโลเมตรในมาตรฐาน NEDC แน่นอนว่า NEDC เนี่ยมันจะมากกว่าความเป็นจริงพอสมควรนะครับ ซึ่งเราขับจริงๆก็ได้ประมาณ 350 ประมาณนี้ในการขับขี่ทั่วไปนะครับผมประมาณนี้ช่วงล่างของ e-tron SPORTBACK คันนี้แน่นอนว่ามันสามารถปรับความแข็งอ่อน รวมถึงความสูงต่ำได้ นั่นก็คือใช้ช่วงล่างถุงลมนั่นเองครับ ส่วนเรื่องของการขับเคลื่อนแน่นอน4ล้อควอโตคันนี้ก็ยังคงทำได้ดี แต่มันจะ bias ด้านหลังนิดนึงเพราะว่าแรงม้าด้านหลังจะมากกว่าด้านหน้าทำให้ยังคงมีความขับสนุกอยู่บ้างเหมือนกัน ในแง่ของถนนทั่วไปนะครับ เป็นโหมด comfort พวกนี้ก็ถือว่านุ่มสบายมากนะครับผม คือรวมถึงในการเปลี่ยนเลนพวกนี้พวงมาลัยต่างๆ เซตมากำลังดีขับในเมืองได้นะครับ รวมถึงในการเปลี่ยนเลนเร็วๆนั้นก็ยังคงมีความคม แม้จะเป็น comfort เนี่ยก็ถือว่าโอเค แต่มันจะมีอาการโยนบ้าง เพราะว่าเป็นโหมดที่นุ่มสบายที่สุดทำให้เปลี่ยนเลนเร็วๆเนี้ยมันจะมีอาการโยนบ้าง แต่ถ้าเราปรับเป็นโหมด Dynamic หรือว่าโหมดสปอร์ตของทาง AUDI ตัวรถจะปรับลงระดับต่ำสุดนะครับผมทำให้ช่วงล่างแข็งขึ้นด้วย รวมถึงพวงมาลัยเนี่ยมันจะคมมากขึ้นแล้วเวลาเราเปลี่ยนเลนพวกนี้ นี่เนี่ยเปลี่ยนเลนเร็วนะครับ ความเร็วประมาณ 100 เนี่ยเปลี่ยนเลนปุ๊บ รู้สึกเลยว่ามันไม่โยนเท่ากับตัว Comfort ซึ่งก็ต้องบอกว่าช่วงล่างพวงมาลัยรวมถึงมอเตอร์ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย ไว้ใจได้แล้วก็น่าจะเป็นรถที่แรงที่สุดในตระกูล SUV ที่ขายในไทยเป็นรถไฟฟ้าด้วยนะ รวมถึงในเรื่องของช่วงล่างการขับขี่ AUDI รถยนต์ไฟฟ้าบอกเลยว่าไม่ธรรมดามากๆ ในรถไฟฟ้าอัตราสิ้นเปลืองนั้นก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่มีส่งผลทำให้เรื่องของการขับขี่ระยะทางเนี่ยชัดเจนเลย เพราะว่า ต้องบอกตรงๆว่า AUDI e-tron หรือว่า AUDI จริงๆเนี่ยเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าการประหยัดพลังงานยังไม่ค่อยเทพเท่าไหร่ เขาจะเน้นเรื่องของความแรงมากๆนะครับผม และยิ่งคันนี้นะครับมอเตอร์ 2 ตัวที่มีพละกำลังเยอะมากๆทำให้ มันอาจจะค่อนข้างกินไฟอันนี้พูดตรงๆเลยว่าคันนี้กินไฟมากนะ เพราะว่าด้วยน้ำหนักรถที่ 2,500 กิโลกรัมเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยถือว่าหนักมาก ยางก็ใหญ่ล้อก็ใหญ่นะครับผมยางนี่ก็หนาแบบ ใหญ่มากอะ่ะคือทุกๆอย่างมันส่งผลทำให้คันนี้ค่อนข้างกินไฟ แต่ก็ยังคงแรงอยู่คือ0ถึง100เนี่ยก็ 5 วิ 6 วิได้นะครับ Boost Mode มีอะไรเข้ามาครบทำให้เรื่องของการกินพลังงานนะตอนนี้คือขับทั่วไป comfort ชิลๆ มันประมาณ 4.4 ถึง 4.6 กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์อาวก็คือ 4 โลต่อ 1 หน่วยนะครับ ซึ่ง 1 หน่วยเนี่ยมันแล้วแต่ค่าไฟว่าค่าไฟบ้านก็จะประมาณ 4 บาท หรือว่าค่าไฟทั่วไปก็จะ 7 บาทตามที่ชาร์จข้างนอกก็โลละบาท อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างกินเหมือนกัน แต่เราจะยังสามารถประหยัดได้มากกว่านี้ เพราะว่ามันยังมีการ regen กลับมาได้เมื่อเราขับแบบธรรมดา มันจะ regen กลับใน 2 แบบก็คือตอนที่เราเบรกหรือว่าการปรับโหมดให้ regen มากขึ้น รวมถึงการ coasting หรือว่าการปล่อยรถไหลๆตามขับต่างจังหวัดเนี่ย มันจะมีการ regen พลังงานทำให้ส่วนนี้มันจะชดเชยทำให้ตัวรถค่อนข้างประหยัดได้มากกว่าเดิม รวมถึงถ้าใครชาร์จที่บ้านตอนกลางคืนก็จะมีค่าไฟ off peak ก็อาจจะถูกได้มากกว่านี้ หรือว่าทำเป็นแบบ TOU meter ค่าไฟก็ยิ่งถูกมากกว่า 4 บาท ก็ทำให้จุดนี้เป็นรถไฟฟ้าที่ยังคงมีจุดที่ทำให้เราได้เปรียบในการประหยัดค่าไฟได้มากพอสมควร รวมถึงถ้าไปเที่ยวมีที่ชาร์จฟรี อันนี้คือยิ่งสบายมากๆ เราดูว่าในการทริปเขาใหญ่เนี่ยมันจะกินไฟไปเท่าไหร่ แล้วก็ค่าไฟที่เราจ่ายไปจริงๆ ในการไปกลับเนี่ยเท่าไหร่กันนะครับ รถไฟฟ้าเรื่องของการประหยัดไฟเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็ทาง e-tron คันนี้ต้องบอกตรงว่า AUDI อ่ะมันค่อนข้างกินไฟ มันไม่ใช่เพราะอะไรครับ จริงๆ เพราะว่าความแรงของมันแหละ มันก็คือหลักการเดียวกับรถยนต์ทั่วไป คือยิ่งแรงก็ยิ่งกินน้ำมัน รถไฟฟ้าก็เช่นเดียวกัน ยิ่งแรงก็ยิ่งกินไฟ คันนี้น้ำหนักก็ 2,500 กิโลกรัม ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่หนักมาก แบกแบตเตอรี่ 90 กว่ากิโลวัตต์มาแบบนี้ บอกเลยว่ามันค่อนข้างกินไฟแหละ เข้าใจได้ แล้วก็มอเตอร์คู่หน้าหลังที่พละกำลังเยอะมากๆนะครับผม 350 แรงม้าแบบนี้ เฮ้ย มันทำให้ตัวรถเนี่ยกินไฟที่เราขับประมาณ 4.4 ถึง 4.6 กิโลเมตรต่อ 1 กิโลวัตต์อาวก็คือถ้าคิดไฟบ้านปกติก็ 4 กิโลเมตรต่อ 4 บาท ก็คือโลละบาทคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าไฟตามต่างจังหวัดตู้ชาร์จก็จะเป็นหน่วยละ 7 บาท หรือถ้าใครอยากประหยัดชาร์จไฟฟรีตามโรงแรม ตามตู้ชาร์จปตท.หรือว่าไฟบ้านโซลาร์เซลล์ก็ทำได้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้รถไฟฟ้ามันสามารถประหยัดได้มากกว่ารถน้ำมัน รวมถึงมีการ regen พลังงานกลับได้ด้วยนะครับ ตอนที่เราเบรกหรือว่าตอนที่เราปล่อยไหลตามขับทางเร็วๆอย่างเงี้ยมันปล่อยไหลปั๊บรถก็จะทำการ regen พลังงานเข้าตัวแบตด้วย อันนี้ทำให้เป็นจุดที่รถไฟฟ้าสามารถ กู้คืนพลังงานได้เยอะ แล้วก็ประหยัดได้มากกว่าที่เราคิดด้วย ในเรื่องของการเก็บเสียง แน่นอนว่าทาง AUDI เราทดสอบรถมาหลากหลายรุ่นมาก เรื่องของการเก็บเสียงเขายังคงทำได้ดีนะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเสียงยางถนนหรือว่าเสียงลมต่างๆ ถือว่าเก็บได้เงียบมาก และยิ่งเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยหลายๆคันจะเจอปัญหาถ้าเป็นรถไฟฟ้าปั๊บ เราจะได้ยินเสียงลมเสียงอะไรชัดมากขึ้น แต่คันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่เงียบมาก ซึ่งอาทิตย์ก่อนก็ได้ทดสอบอีกรุ่นหนึ่งไปก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้เงียบกว่าแน่นอน เพราะว่าด้วยราคาที่มากกว่าด้วยระดับรถที่มากกว่า แล้วก็คันนี้ประกอบเยอรมันก็น่าจะทำเรื่องของคุณภาพได้ค่อนข้างดี แต่เสียงของทาง AUDI มันจะมีเสียงมอเตอร์ซึ่งมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคันนี้มันไม่มีเสียง Fake Engine ก็คือไม่ได้มีเสียงสังเคราะห์ให้เราเปิดหรือว่าปิดหรือว่าเปลี่ยนโหมดได้ทำให้เสียงที่เราได้ยินเป็นเสียงมอเตอร์ของตัวรถที่เพื่อความปลอดภัยของคนเดินทั่วไปมันจะเสียงประมาณนี้นะครับ เนี่ยคือเราจะไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์เหมือนของทาง BM เนี่ยมันจะดังวีดเวลาเร่งเป็นเสียงสังเคราะห์ขึ้นมา แต่ทาง e-tron คันนี้ไม่มีเสียงสังเคราะห์เข้ามาให้เลยในตัวรถนะครับ จะมีแค่ข้างนอกเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยสำหรับคนข้างนอก แต่คนนั่งข้างในจะไม่มีเสียงเพื่อความสะใจอะไรทั้งนั้นเงียบสนิทเลย ส่วนเรื่องของความเร็วนะครับ ตอนนี้100กว่าก็ถือว่าเก็บเสียงได้ดีนะ ประมาณนี้ นี่ ส่วนถ้าเราเร่งไป 120 นะครับ เสียงลมจะประมาณไหน เนี่ย 120 ละ เนี่ยถือว่าเงียบนะ จุดนี้ถือว่าโอเคมากๆเดี๋ยวเราจะมาลอง0ถึง100 กันนะครับ ซึ่งเราจะทดสอบโดยการเปิดโหมด Dynamic แล้วก็เกียร์ S ซึ่งมันจะ Activate Boost Mode ทำให้แรงม้ามันสูงที่สุดนะครับ 408 แรงม้า แรงบิด 664 นิวตันเมตร ตามสเปคตัวเลข0ถึง100 ถ้าเปิด Boost มัน 5.7 วินะครับผม ซึ่งต้องเรามาลองดูกันเลยว่าจะเท่าไหร่ 3 2 1แรงดึงแบบสุดมากครับ แรงบิด 600 80 90 100 5.9 วินะครับผม เฮ้ย ถือว่าไม่ธรรมดา นี่คือมีคนนั่งอยู่ด้วย แล้วก็มีสัมภาระด้วย ก็น่าจะใกล้เคียงกับตัวเลขที่เขาเคลมไว้ 5.7 โอ้โห บอกเลยว่าเห็นรถใหญ่ๆ หนักๆแบบนี้0ถึง100ทำได้ดีมาก ส่วน 80 120 เราทดสอบไปมัน 3.4 วินะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าในการเปิด Boost Mode อัตราเร่งนี่เทียบสู้กับพวก SUPERCAR ได้เลยนะ แต่แน่นอนว่ารถไฟฟ้ามันก็ต้องมีแบบอัตราตีนต้นดี แต่ตีนปลายอาจจะไม่ได้พุ่งมากนักนะครับ แต่คันนี้ถือว่าประทับใจมาก เราก็มาถึงที่เขาใหญ่แล้วนะครับผมเรามาจุดนี้คือที่ชาร์จของ Midwinter นะครับ ก็เป็นที่ชาร์จที่แรงที่สุดในตอนนี้คือ 125 กิโลวัตต์ของ Elexa ซึ่งเราก็ขับมาจากกรุงเทพมาถึงนี่ระยะทาง 170 เหลือ 47%วิ่งได้อีก 150 เท่ากับถ้ามองตอนแรกระยะทาง 320 วิ่งไป 170 เหลือ 150 ก็เท่ากับระยะทางค่อนข้างพอดี เป๊ะกับตัวเลขที่ขึ้นโชว์นะครับ ชดเชยกันได้พอดีมากๆ ก็ถือว่าโอเคเลย คันนี้ก็กินไฟประมาณ 4 กิโลเมตรต่อ 1 หน่วยนะครับผมก็ถือว่าด้วยมอเตอร์คู่น้ำหนักรถก็กินประมาณหนึ่งละกัน ก็เดี๋ยวเราจะลองชาร์จตรงนี้ให้เต็มนะครับ แล้วก็จะขับขึ้นเขา แล้วก็ลงเขา แล้วก็ยิงเข้ากทม มาดูกันว่ามันจะไหวไหม ส่วนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นั้น เดี๋ยวเรามารอดูกันตอนชาร์จอีกทีนึง ก็ชาร์จเต็มเรียบร้อยนะครับผมที่ตู้ชาร์จตรงนี้ก็ไฟเข้าก่อนเลยคือตู้นี้ 125 แต่เมื่อกี้ไม่มีรถชาร์จอยู่ 2 คันทำให้กำลังไฟเฉลี่ยไปนะครับ รถเราเลยรับได้แค่ 50 กิโลวัตต์ ก็ถือว่าโอเคกำลังเพียงพอต่อการใช้งานจาก 47% ขึ้นมา 100% 45 นาทีเต็มนะครับผม แล้วก็หน้าปัดตอนนี้ขึ้นโชว์ขับได้ประมาณ 316 กิโล เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเขาใหญ่แล้วก็ลงมาดูกันว่ากำลังไฟขึ้นไปบนสุดเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ขับลงมา regen กลับได้เท่าไหร่ แล้วก็จะยิงยาวกลับเข้ากรุงเทพได้ไหม โดยการชาร์จทั้งหมดราคานี้ก็คือ 350 บาทนั่นเองนะครับ ก็ลองดูกันนะครับว่าเราจะขับกลับถึงกรุงเทพไหมหลังจากลงมาบนเขาใหญ่แล้ว ก็มาถึงทางขึ้นเขาใหญ่แล้วนะครับ ก็จากเมื่อกี้ที่ชาร์จเต็มร้อยที่ Midwinter ตอนนี้เหลือ 96% วิ่งได้ 300 กิโลเมตร เราจะดูว่าจากตรงนี้ 300 กิโลเมตร แล้วก็ 96% เนี่ย เมื่อขึ้นในบนสุดน่ะ จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะวิ่งอีกกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมาลองดูว่าจากข้างบนลงมาข้างล่างตอนขากลับจะ regen ได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะทางจะเพิ่มขึ้นไหม เท่าเดิมไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราก็ขับขึ้นไปเขาใหญ่นะครับผมก็ทดสอบกันไปเลยว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันก็ขึ้นสบายอยู่แล้ว เนี่ยคือตอนเร่งเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งดูเกียร์ต่ำเกียร์อะไรเลยนะครับ เร่งเหยียบเข้าไปเลย ตอนนี้ก็เหยียบประมาณ 50% นะครับ แบตก็ลดลงตามจำนวนความชันของตัวเส้นถนน แล้วก็พลังที่เราเหยียบไป แต่ข้อดีของมันคือเนี่ยเหยียบต่อเนื่องเลย ไม่ต้องกังวลมานั่งความร้อน หรือว่าเกียร์ต้องใช้เกียร์1เกียร์2อะไรไหม เพราะว่ารถไฟฟ้ามันไม่มีเกียร์ เราก็สามารถเหยียบเข้าไปเนี่ยเหยียบไปเลย รวมถึงช่วงล่างคันนี้นะครับ ถ้าเราปรับโหมดสปอร์ตแล้วก็ขึ้นเขาแบบนี้ ถือว่าไม่ค่อยโยนเลยนะ ช่วงล่างดีมากอะค่อนข้าง firm เลยแหละ สามารถเนี่ยเทโค้งหนักๆเร็วๆได้นะครับผมโดยที่ ไม่รู้สึกเวียนหัวอะไรนะครับในคนนั่งข้างหน้าและข้างหลังด้วย แต่ถ้าใช้โหมด comfort แล้วเราขึ้นอย่างนี้มันก็อาจจะมีโยนบ้างเล็กน้อย แล้วเพราะว่าตัวรถมันจะสูงขึ้น แต่ถ้าเป็นโหมด sport dynamic นะครับ ตัวรถจะเตี้ยลงแล้วก็ช่วงล่าง firm ขึ้น อันนี้ถ้าขึ้นเขาแนะนำว่าให้ใช้โหมด dynamic น่าจะขับสนุกกว่านะครับผม ก็ขึ้นมาถึงบนเขาใหญ่บนตรงนี้แล้วนะครับ ก็สรุปว่าแบตจาก 96 เหลือ 86 ลดไป 10%ระยะทางจาก 300 เป็น 270 หายไป 30 กิโล แต่ระยะทางจริงๆ มันประมาณ 13 โลนะครับ เท่ากับส่วนต่างหายไป 20 โล ในการเร่งขึ้นเขาลงเขาต่างๆ ก็ถือว่าเป็นปกติของรถยนต์ต่างๆ ทั่วไปที่ขึ้นเขาจะใช้พลังงานมากกว่า ก็เดี๋ยวเราจะลุ้นกันว่าตอนลงจะคืนได้เท่าเดิมไหมนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูงานออกแบบของเจ้า e-tron SPORTBACK คันนี้กันก่อน มาดูงานออกแบบกันเลย แน่นอนว่า AUDI นั้นยังคงออกแบบได้ค่อนข้างสวย และคันนี้มันอาจจะไม่ใช่รถไฟฟ้าที่ดูล้ำยุคเกินไป มันเหมือนเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างรถยนต์ แล้วก็มาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทำให้ดีไซน์มันก็ยังคงดูเป็นรถธรรมดาอยู่ไม่ได้หวือหวาหรือว่าล้ำเกินไป หลายๆคนอาจจะชอบ รวมถึงเรื่องของสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานคันนี้แค่ 0.25 เท่านั้น ดีกว่าตัว SUV ปกติด้วยเช่นเดียวกันทำให้การขับขี่ระยะทางนั้นก็ดีขึ้น ในเรื่องของกระจังหน้าเราจะเห็นกระจังหน้าที่เป็น e-tron นี่สีเงินสวยงามนะครับผมพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันและก็กล้องด้านหน้าด้วยนะครับใส่เข้ามาให้กล้องรอบคันครบมากๆ และก็แน่นอนว่าจะมีช่องรับอากาศแค่ตรงกลางตรงนี้เท่านั้นในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้ ไฟหน้าเอกลักษณ์ e-tron นะครับนี่เส้น Daytime Running Light และก็เอกลักษณ์ของเขาคือ 4 ขีดตรงนี้ซึ่งจะมีในทั้ง SUV แล้วก็รุ่นใหม่ๆ หลายๆ รุ่นก็ใส่เอกลักษณ์ไฟตรงนี้เข้ามา ไฟหน้าน่าเสียดายว่าไม่ใช่ digital light นะครับผมยังคงเป็น Matrix LED แต่ก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าสว่างแล้วก็แบ่งช่องหลบหลีกรถคันข้างหน้าได้ด้วยนะครับ และแน่นอนว่ายังคงมีที่ล้างไฟหน้าและก็ช่องดักลมที่เป็นช่องจริง ในเรื่องของแรงเสียดทานอากาศได้ค่อนข้างดี ถือว่าอันนี้สวยแล้วก็ดูสปอร์ตไปในตัวด้วย ตัวล้อคันนี้เป็นล้อที่เป็น e-tron แน่นอนว่าเราสังเกตได้คือคาลิเปอร์สีส้มที่โดดเด่นมากๆ และก็ล้อใหญ่ถึง 21 นิ้วนะครับ เป็นรถไฟฟ้าที่ล้อใหญ่มากๆ แล้วก็ยางใหญ่จริงๆนะครับ คันนี้ 265 45 แล้วก็ 21 ถือว่าใหญ่สะใจแล้วก็ลวดลายเนี่ยสวยจบลงตัวเล่น two-tone ได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็เห็นความแตกต่างตรงนี้ไหม มันคือช่วงล่างถุงลมที่ปรับระดับสูงต่ำได้ อันนี้คืออยู่ในระดับต่ำสุดในโหมด dynamic ค่อนข้างเตี้ยพอสมควร แต่ถ้าปรับโหมดออฟโรดหรือ all road รถจะสูงขึ้นเยอะมากๆ สามารถลุยได้ด้วย ส่วนช่องชาร์จคันนี้มีมาให้ฝั่งขวานะครับผมเป็นช่องชาร์จที่กดเปิดด้วยระบบไฟฟ้าเฮ้ยเท่มาก แล้วก็ดูพรีเมียมดูแพงสมกับค่าตัวของมัน เป็นช่องชาร์จ AC DC ได้ในพอร์ตเดียวกัน นี่ครับ เปิดปั๊บก็เป็นช่องชาร์จ DC ที่รองรับสูงสุด 150 กิโลวัตต์เลยทีเดียว แต่ตู้ชาร์จในไทยก็ยังประมาณ 50-125 ประมาณนี้นะครับ นี่ถือว่าโอเคนะ ดีไซน์สวยมากๆ ด้านข้างตัวรถเราจะเห็นว่ามันคือรูปทรงคูเป้หรือว่า Sportback ที่รถ SUV รุ่นใหม่ๆ ชอบใช้รูปทรงนี้กันทำให้ตัวรถมันดูสปอร์ตดูเพรียวบางมากขึ้น แต่ด้วยอาจจะเส้นสายนะครับดูเพรียวบางแต่รถนี้หนักมากถึง 2,500 กิโลกรัม แล้วก็ยาวถึง 4.9 เมตรเลยทีเดียว ถือว่าเป็นรถขนาดกลางของ SUV ได้ดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของกระจกมองข้าง น่าเสียดายว่าไม่ใช่กล้องนะครับผม ซึ่งตัวเมืองนอกจะเป็นกล้องแล้วก็มีจอข้างใน แต่นี้เป็นกระจกปกติ ไม่มี blind spot แต่มีกล้องรอบคันใส่เข้ามาให้ และก็แน่นอนว่าประตู 4 บานนะครับ เป็นประตูดูดทำให้เราสามารถปิด เบาๆ และประตูก็จะดูดปิดเข้าไปทั้ง 4 บานเลย ในเรื่องของด้านท้ายแน่นอนว่าเป็นรูปทรง Sportback ทำให้ไม่ต้องมีใบปัดน้ำฝนอะไรใส่เข้ามานะ แต่จะมีตูดเป็ดหรือว่า ducktail ใส่เข้ามาให้ดูสปอร์ตสวยงาม แต่น่าเสียดายว่าไม่ใช่ระบบยกอัตโนมัติแบบพวก Audi TT พวกนั้น แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคดูสปอร์ตพอสมควร พร้อมกับเส้นสายนี่ไฟท้าย ยาวๆแบบนี้ ซึ่งทาง AUDI เป็นคนคิดค้นเจ้าแรก ๆ แล้วก็ทำออกมาได้สวยมากๆ เมื่อปลดล็อกก็มีไฟวิ่งนะฮะไล่สวยงามเลยทีเดียวเฮ้ยอันเนี้ยถือว่าสวยพร้อมกับไฟท้าย Full LED ทั้งหมด และก็แน่นอนว่ามีกล้องรอบคันมีกล้องด้านหลังมาให้ ถือว่าดีไซน์ภาพรวมด้านท้ายดูสวยนะ แอดมินชอบในเรื่องนี้มากๆ เนื่องจากเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไม่ต้องมีท่อไอเสียแล้วนะครับ แต่ก็มีการตกแต่งคล้ายๆ diffuser ให้มาดูความสวยงามเป็นหลัก เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้ ซึ่งรุ่นปกติถ้าเป็นสีอื่นนะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะดูแตกต่าง ดูดุดันพอสมควร พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหลังก็ใส่เข้ามาให้หนึ่งข้างนะครับ ก็เป็นปกติที่รถยุโรปจะชอบใส่เข้ามา ก็ถือว่าโอเคนะ ดีไซน์ด้านท้ายมันดูไม่เป็นรถไฟฟ้าจ๋าแล้วก็ยังคงความเป็นรถสปอร์ตของทาง AUDI ได้ค่อนข้างดีมากๆ และแน่นอนว่าฝาท้ายนั้นก็มีระบบ Kick Sensor เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถเตะเปิดตัวรถได้ นี่เราก็เป็นระบบที่หลายๆคันก็ใส่เข้ามาให้นะครับ แล้วก็ห้องสัมภาระถือว่ากว้างพอสมควร ในเรื่องห้องสัมภาระคันนี้จุ 615 ลิตร แต่ถ้าหากเราพับเบาะมันจะสูงถึง 1,665 แน่นอนว่าตัวเบาะพับแยก 3 ส่วนได้สบายนะครับ ตรงกลางข้างๆ ซ้ายขวาพับได้ รวมถึงมีม่านสัมภาระที่เป็นแบบ fix นะครับ ให้มา 2 ชิ้นตรงนี้ และก็คันนี้ยังคงให้ล้ออะไหล่มา ซึ่งเป็นล้ออะไหล่ที่เป็นแบบต้องสูบลมก่อนใช้งานนะครับ เป็นล้ออะไหล่แบบบางนั่นเองก็เฮ้ยยังถือว่าโอเค แล้วก็มีห้องสัมภาระข้างในอีกก็ถือว่ากว้างมาก แล้วก็ไม่คิดว่ารถสมัยนี้จะให้ล้ออะไหล่มา แล้วคันนี้ก็ยังคงใส่เข้ามาให้ด้วย เข้ามาห้องโดยสารแล้วต้องบอกว่าห้องโดยสารคันนี้ถือว่าเป็นเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านของทาง AUDI อาจจะยังไม่ได้ล้ำสุดแบบ GT นะครับ แต่ก็ถือว่าสวย รวมถึงพื้นที่ห้องโดยสารข้างในกว้างแล้วก็สมกับเป็น SUV มาก ๆ ตัวนี้ถือว่าทำได้ดี ตัวเบาะก่อนนะครับ แน่นอนว่าคันนี้เป็นเบาะ bucket seat นั่งโอเค กระชับแล้วก็ไม่ได้อึดอัดแบบที่คิดนะ แม้จะเป็น bucket seat ความนุ่มสบายกำลังดี มีดันหลังได้ด้วย แล้วก็ตัวเบาะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็headroom ต่างๆ เหลือ 2 กำปั้น legroom สบายไม่ได้โดนคอนโซลเบียดอะไรนะครับในตัวนี้ และแน่นอนว่าคันนี้ได้พวงมาลัยขอบตัดด้วยนะครับพร้อมกับ paddle shift ที่ในการ regen ต่างๆ ก็ใส่เข้ามาให้ หน้าปัด Full Digital 100% แล้วก็คอนโซลตรงนี้เป็นแบบสัมผัสทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนตรงกลางนะครับที่เป็น Apple CarPlay ไร้สายควบคุมทุกอย่างของตัวรถ หรือว่าจะเป็นในส่วนของข้างล่างที่เป็นควบคุมเรื่องของแอร์เป็นสัมผัสทั้งหมด แต่ก็ยังมีข้อสังเกตที่ว่าบางคนอาจจะใช้งานไม่ค่อยถนัด จึงทำให้ AUDI นั้นก็เอาใจลูกค้าเปลี่ยนกลับไปเป็นปุ่มในรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันแต่ส่วนตัวแอดมินน่ะชอบหน้าจอแบบนี้มากกว่ามันดูทันสมัย รวมถึงตัวเกียร์ก็ค่อนข้างสวยครับ มีไฟ Ambient Light ข้างๆ รวมถึงนี่ เปลี่ยนเกียร์แค่โยกตรงนี้เท่านั้นก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ ถือว่าโอเคมากๆ แล้วก็ที่วางแก้วต่างๆ ที่พักแขนโอเค ถือว่าเป็นจุดที่ใส่ของก็ได้นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ใช้งานค่อนข้างเยอะ ถือว่าโอเคนะ ในส่วนของภายในของเจ้า e-tron Sportback คันนี้ แล้วก็แน่นอนว่าตัวเบาะเนี่ยครับ ถ้ามองดีๆนะครับ จะเป็นสีเทา ลวดลายเนี่ยสวยงามมากๆ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาให้ขยายตรงนี้ได้ด้วย และแน่นอนว่าเป็น Sportback เป็น AUDI แล้ว จะได้หลังคา panoramic ที่เปิดปิดได้แล้วก็สามารถนี่มีม่านบังแดดใส่เข้ามาให้ได้ด้วย ก็ช่วยเพิ่มความโปร่งในการนั่งขับขี่คนข้างๆ หรือว่าด้านหลังด้วยเช่นกัน ข้างหลังนั้นก็ต้องบอกว่าแม้จะเป็น Sportback แต่ถือว่ากว้างกว่าที่คิดนะครับ คือ Headroom ก็พอดีอ่ะ1กำปั้นแล้วก็ไม่ได้ดูอึดอัดเลยความกว้าง Legroom โอ้โห เหลือระบายมากอ่ะ อันนี้คือตำแหน่งที่แอดมินขับเมื่อกี้นะครับ 3-4 กำปั้นได้เลย legroom สบายไม่ต้องห่วงนะครับผมรวมถึงความสะดวกสบาย รู้สึกว่ามันมีแอร์ตรงเสา B ตรงนี้ด้วยนะครับสองข้างเลยแล้วก็แอร์ตรงกลางอีก แล้วก็ข้างหลังนี้แอร์ก็แยก 2 โซนอีกนะครับทำให้คันนี้แยกอิสระ 4 โซนโอ้โห สุดยอดมาก แอร์เป็นระบบสัมผัสทั้งหมด มีช่องชาร์จ Type C มาให้ 2 ตำแหน่ง ด้านหน้าก็ 2 ตำแหน่ง รวมถึงที่วางแขน มีที่วางแก้วน้ำนี่ แล้วก็ที่วางของด้วย เฮ้ย โอเค ความสะดวกสบายความพรีเมียมอ่ะจริงๆ AUDI นั้นไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะ เนี่ยถือว่าโอเคมากๆ ลำโพง Bang & Olufsen รอบคันแบบ 3 มิติ ม่านบังแดดหลังก็นี่มีมาให้ด้วยนะครับ เฮ้ย โอเคนะ ก็เรียกได้ว่าสมกับราคา 5.499 ล้านบาทของทาง AUDI แล้วกัน เป็นรถผู้บริหารได้เลย ข้างหลังสบายมากๆ วัสดุต่างๆ โอเค ความแน่นต่างๆ โอเค รวมถึงตรงนี้ก็มีไฟ Ambient Light เข้ามาให้นะครับ ที่เปิดประตูสวยมาก หนังกลับก็ใส่เข้ามาให้ แต่จุดหนึ่งก็คือ พนักพิงเนี่ยมันไม่มีการปรับเอนได้มากกว่านี้นะ คือนั่งได้ อันนี้คือประมาณเนี้ยเอนสุดละ แล้วก็ไม่สามารถปรับตั้งได้ ส่วนที่วางของตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับ แต่มันค่อนข้างเล็กนิดนึง แล้วก็มันจะมีเอียงๆนิดนึงนะฮะ และแน่นอนว่า AUDI ก็มี front trunk หรือว่า frunk เข้ามาให้นะครับ นี่รถไฟฟ้าจริงๆ มันควรจะต้องมีทุกๆ คันนะ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่ก็ใส่ที่ชาร์จได้ดีมากๆ คันนี้ประมาณ 60 ลิตรนะครับ ก็เนี่ยสามารถเปิดวางที่ชาร์จวางอะไรได้ ซึ่ง AUDI ก็มีที่ชาร์จแบบ home มาให้นะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านปกติเลย ก็สามารถใส่เข้ามาในส่วนของกระโปรงหน้าได้ ซึ่งบางคันไม่มีนะครับ ต้องบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่าจะมีให้ในรถยนต์ไฟฟ้าทุกๆ คัน 3 จุดที่ชอบนะครับ แน่นอนว่าเรื่องพละกำลังของทาง e-tron Sportback เป็นระบบขับเคลื่อนที่แรงสะใจอัตราเร่งดีช่วงล่างดีมากๆ จุดนี้ขอชื่นชมในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ ดีกว่ารถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นที่แอดมินขับมา บอกเลยว่ามั่นใจในการขับขี่คันนี้มากๆ เรื่องของการออกแบบก็ถือว่าเป็นจุดที่ชอบมากๆ คือมันไม่ได้ล้ำยุคเกินไป แต่ยังคงเอกลักษณ์ของทาง AUDI ไว้ได้ดีมากๆ ทั้งด้านหน้าด้านท้ายรวมถึงภายในด้วย และอีกจุดหนึ่งที่ชอบและก็ดีกว่าที่คิด คือเรื่องของห้องโดยสารด้านหลัง เฮ้ย มันเป็นรถ Sportback ก็จริง แต่กว้างแล้วก็นั่งสบายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น legroom หรือว่าความโอ่โถง จุดนี้ผู้ใหญ่ก็นั่งได้สบายมาก 3 จุดที่แอบขัดใจส่วนตัวนะครับ แน่นอนว่า Blind Spot หรือว่าระบบช่วยเหลือคันนี้ ไม่ได้ใส่เข้ามาให้เลยแม้แต่น้อย ต้องบอกว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของราคาก็เป็นไปได้ รวมถึงตัวกล้องก็ไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ เป็นกระจกธรรมดา จุดนี้แอบขัดใจ แต่อาจจะเป็นออปชั่นเสริมที่ต้องเสียเงินเพิ่มกันเองไป แม้จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็ตาม แต่ AUDI e-tron Sportback ไม่ได้มีระบบ One Pedal หรือว่าคันเร่งที่สามารถ ถอนและก็ลดหยุดให้เองนะครับ ซึ่งมันจะแค่ปรับระดับความหน่วงได้ 3 ระดับเท่านั้น ซึ่งจุดนี้แอบน่าเสียดาย หลายคนอาจจะชินในเรื่องของ One Pedal เพราะว่ามันขับในเมืองสะดวกมาก แต่คันนี้ไม่ได้ใส่เข้ามาให้ และแน่นอนว่าตัวรถคันนี้ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่หนักมากนะครับ ทั้งเรื่องของแบตขนาดใหญ่ แล้วก็เรื่องของตัวรถขนาดยางทุกๆอย่าง ถือว่าเป็นรถที่ใหญ่แล้วก็หนักทำให้เรื่องของการกินพลังงาน คันนี้ถือว่าสูงมากแล้วก็ค่อนข้างเปลืองไฟ แต่ก็แลกมาด้วยความใหญ่ความแรงก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบเล็กน้อยแล้วกัน เรื่องของเทคโนโลยีแน่นอนว่าคันนี้มันน่าเสียดายมาก มันไม่มีพวก Adaptive Cruise Control ระบบ ขับอัตโนมัติ หรือว่าระบบช่วยเหลืออะไรเลยแม้แต่น้อยแม้กระทั่ง Blind Spot ก็ไม่มี เป็นออปชันที่อาจจะต้องซื้อเสริมเอาร่วมกับกล้องข้างๆนะครับ ก็ทำให้ตัวเนี้ยหลักๆก็คือมี Apple CarPlay ไร้สายที่ไม่ต้องเสียบสาย อันนี้ก็น่าจะเป็นมาตรฐานรถหลายรุ่นแล้วแหละ รวมถึงในการตั้งค่าการขับขี่นะครับ แน่นอนว่าคันนี้ก็สามารถปรับเรื่องของช่วงล่างมอเตอร์พวงมาลัยได้ รวมถึงความสูงของตัวรถนี่ช่วงล่างถุงลมคันนี้สามารถปรับได้ด้วย แต่ที่ชอบก็คือส่วนของกล้องนะครับ มันไม่ใช่แค่กล้องรอบคันปกติ แม้จะเป็นกล้องธรรมดาแต่เราสามารถปรับมุมได้เยอะมากส่องล้อหลัง ล้อหน้าส่องท้ายแบบกว้างส่องท้ายแบบแคบ ส่องมุมบนนะครับ เห็นรัศมีวงเลี้ยวส่องด้านหน้า ด้านหน้าแบบกว้างหรือ 3 มิติ ซึ่งเป็น 3 มิติที่ดูดีนะ แม้ตัวรถอาจจะไม่ใช่สเปคแท้ๆที่เราขับอยู่ แต่พวกไฟเนี่ย ไฟถอย ไฟเลี้ยว เฮ้ย มันติดตามจริงอะครับ แล้วก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ย ความลื่นไหลพวกนี้โอเค แล้วก็ความชัดอะจุดนี้แอดมินขอชมนะฮะว่ากล้องคันนี้คุณภาพดีมาก แล้วก็ใช้งานได้จริง แน่นอนว่าตัวควบคุมแอร์นั้นก็ยังคงเป็นระบบสัมผัสนะครับ ซึ่งรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ได้มีแล้วนะ แต่รุ่นนี้ก็ยังคงใส่เข้ามาให้ และส่วนตัวแอดมินน่ะชอบแบบนี้นะ มันดูแบบ ใช้งานก็ไม่ได้ยากแบบที่คิดครับ ถือว่าโอเคเลย แต่เสียดายว่ารุ่นใหม่ๆอาจจะใช้งานเป็นปุ่มหมดแล้ว รวมถึงตัวเกียร์นี้ก็ถือว่าทำได้สวยนะครับเนี่ย การเปลี่ยนเกียร์ต่างๆ อย่างที่บอกไปว่าสามารถกดแล้วก็เลื่อนแค่ตรงนี้เท่านั้นเลย ก็ต้องบอกนะครับว่าครั้งนี้รถยนต์ไฟฟ้าจริงๆแอดมินเนี่ยเคยยืมมาแล้วก่อนหน้านี้คือช่วงปีที่แล้ว ตอนนั้นสถานีชาร์จตรงเขาใหญ่อะไรพวกนี้ยังไม่แพร่หลายมากนัก จึงไม่ค่อยกล้าขับมาต่างจังหวัด แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าวางแผนได้ดีขึ้นเยอะมาก รถยนต์ไฟฟ้าใช้งานจริงได้เยอะขึ้นมากจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆมากๆสำหรับคนที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ และส่วนตัว AUDI นั้นก็ยังคงทำได้ประทับใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่ ความแน่น ความแรงต่างๆ AUDI ตอบโจทย์แน่นอน แต่เรื่องของการกินไฟอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ารถมันแรงมากๆ รวมถึงระบบช่วยเหลือต่างๆ ยังน้อยไม่มี Adaptive Cruise Control ไม่มีระบบช่วยขับ Auto Pilot อะไรทั้งนั้นเลย จุดนี้ทำให้คนหลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยสนใจคันนี้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่รักการขับขี่ชอบการขับขี่ AUDI e-tron Sportback e-tron SUV หรือว่า e-tron GT ตอบโจทย์มากๆแน่นอน คือมันขับสนุกจริงๆอ่ะ คืออยากให้ลองกัน แล้วก็เรื่องของคุณภาพไม่ธรรมดา ตอนนี้เราก็อยู่บนเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะขับลงไปแล้วก็เดี๋ยวจะดูกันอีกทีว่าแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่ ก็ลงจากเขาใหญ่เรียบร้อยนะครับผมก็ต้องบอกว่าจากที่เราบอกไปว่าข้างบนมา 270 ที่วิ่งได้ จริงๆ ขับถ่ายรูปขับถ่ายอะไรมันเหลือ 260 แล้วเมื่อลงมาสุดถึงข้างล่างเราปั่นไฟได้สูงมาก ได้วิ่งได้ถึง 297 กิโลจาก 260 เท่ากับเราวิ่งได้เพิ่มอีก 37 กิโล ส่วนเปอร์เซ็นต์แบตจาก 86 เหลือ 84 ก็ถือว่าหายไป 2% นะครับผมก็อาจจะ gen ได้ไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ถือว่าตัวเลขระยะทางนั้นเยอะขึ้นแน่นอน ด้วยระยะทางที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ทำให้เราไม่ต้องแวะชาร์จตรงนี้นะครับผม อันนี้คือมาจอดให้ดูว่ามันมีที่ชาร์จตรงนี้ก่อนกลับกรุงเทพนะครับที่ PT ของ Elexa ก็ถ้าใครกลัวไม่พอก็แวะชาร์จตรงนี้ได้ แต่ของเราวิ่งได้ 297 ทำให้ยิงยาวกลับกรุงเทพกลับบ้านได้สบายไม่ต้องแวะชาร์จอีกเลยทำให้ทริปนี้เราเสียเงินค่าชาร์จไปแค่ 350 ไปกลับกรุงเทพเขาใหญ่แล้วก็กลับไปกรุงเทพได้สบายๆเลยนั่นเองแน่นอนว่าครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทาง AUDI ประเทศไทยได้ส่งรถมาให้เราทดลองกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยยืมกันไปก่อนหน้านี้ในปีที่แล้วนี้ก็ลองใช้งานจริงๆกันบ้างแล้วแหละ ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับถือว่าเป็นรถที่ดีนะขับเร็วขับดีขับแรงมากๆแม้ว่าอาจจะกินไฟนิดนึงแต่สิ่งที่ได้มาบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนและครั้งนี้ครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยวันนี้แอดมินนายขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ